พี่อ้อยเห็นว่าวันนี้เรียนพิเศษกันใช่ไหมเนี่ย วันหยุด วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เรียนพิเศษ มาช้าไปนักเรียนเลิกหมดแล้ว เลิกตั้งแต่เที่ยงแล้วใช่ไหมพี่อ้อย วันนี้ดูเหมือนฝนจะตกอีกไหม อย่าเพิ่งตกนะครับ พี่อ้อยกำลังขายอย่างมันเลยอย่าเพิ่งตก
พักก็ ดูโฆษณา YouTube เยอะนะคะ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับ มาแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับบรรยากาศเย็นสบายๆนะครับ ณ หน้าร้านพี่อ้อยนะ CoffeeChaCafe
นึกว่าจะบอกว่าหน้าหน้าทอง
หน้าหน้ากล้อง วันหยุดพี่อ้อยนี่เปิดร้านแบบสบายๆนะครับ นี่ดูหน้าร้านพี่อ้อยกัน
ไม่รู้ด้วยเมื่อเช้าว่าเขามี เรียนพิเศษ
แสดงว่าเปิดสายใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ป้ายหน้าร้านพี่อ้อยนะครับ เป็นป้ายใหม่นะครับ นี่ CoffeeChaCafe มีหมวด อ่ากาแฟสดนะครับ อันนี้หมวดกาแฟสด อันนี้นม เอ้ย เออ นมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชา อันนี้เป็นน้ำโซดานะครับ ถ้าเป็นหมวดกาแฟพี่อ้อยก็จะ อัพราคาขึ้นนะครับ จากปกติ อัพราคาขึ้นนะครับนี่สามสิบห้านะครับ ก็ถือว่าราคาโอเคนะครับ ประหยัดประหยัด รสชาติอร่อยอร่อยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นป้ายเหมือนกันเลย ดูใกล้ๆนี่ ตามสไตล์วันหยุดครับ จัดสบายๆโล่งๆ
เป็นสามสิบฮะ
ขออนุญาตถ่าย YouTube ออเดอร์น้อง ได้ไปวิ่งจักเทื่อบ่ครับ
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปพี่
บ่ครับ พี่ก็บ่ค่อยไป
โอ้ตัดผมผมมาผู้ใด จำบ่ได้
<laughs> บ่ครับ
คนรอตัดผมเลยก็รอครับพี่
เลยสิร้อย
อาชีพ
บ่ได้ไปเลยบ่ครับช่วงนี้
พี่พี่ไปโยไปมื้อเว้นมื้อไหมครับ ช่วงโควิดแฮ่งบ่ได้ไปเลย
คาร์ดิโอบ่ครับ
ใช่ครับ
ตัวที่ตัว
บ่เป็นหยังครับ
เสียง
คุยได้ ไปแน่บ่ไปแน่ครับ แต่ว่าพี่แล่นสนามน้อยเด้
สนามหน้าที่ว่าการ
แม่นครับ พี่แล่นอยู่นั่น
แม่นอยู่ครับ คนบ่ค่อยผู้ผ่านเนาะคนบ่ค่อยหลาย
แม่น อันนี้อเมริกาโน่นะครับ
นี่เป็นโกโก้เข้มๆนะคะ ไม่หวาน
โอ้โกโก้สีเข้มมากเลย สีอย่างเข้มเลยนะครับ
ลูกค้าขอเข้มไม่หวาน
ไม่หวานเลย
จ้ะ
อันนี้น้องตามมาจากไหนเนี่ย ตามมาจากฟู้ดแพนด้าป่ะ
ไอ้น้องน้องเขามาซื้อประจำพี่
<laughs> อ๋อครับ
เขาว่าอยู่หน้าพัฒนาการนะครับ
ครับ
ก็เลย
ก็เลยถือใส่มาซื้อ
แม่นครับ
ก็เลยถึกซะ
ผมก็เลี้ยวหาอยู่อั่นจะมีร่มฟุตแพนด้าผมคือขี้ไก่บอกเห็นคือบ่เห็นแบบนี้
<laughs>
อันนี้มันเลยไอ้เขียวเนาะ
แม่นครับ ลมเขียวมาสิที่เห็นรถ
ฟุตแพนด้ามันสีชมพูด้วยเนาะพี่เอ้าผมขี้ไก่
แม่นครับ แสดงว่าเพิ่นเห็นป้ายนี่หรือเปล่าหน่อยๆอยู่นะป้ายฟู้ดแพนด้า
อ๋อน่าจะแม่น ใส่รูปไปเบิ่งกัน นี่ว่าฟุตแพนด้า
ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยครับผมก็ใจว่าผมเป็นโฮมเมกัน
อ่าครับ
เสิร์ชซื้อหนาร้านเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ไอ้ไข่มุกนี่บ่ครับพี่ไข่มุกได้เห็นบ่ครับ
ฮะ
ไข่มุกได้ทำไหมครับไข่มุก
ค่ะเป็นบุกมุกค่ะ บวกเพิ่มห้าบาท
อ๋อเป็น
มีแต่บุกมุกแม่น
อ๋อครับครับครับ
นี่ สงสัยน้องว่าป้ายนี้อ่ะพี่อ้อย <laughs> ป้ายฟู้ดแพนด้าหมายความว่ามีนี่ด้วยนะครับ แกร็บฟู้ดด้วยนะครับ วันหยุดนี่อย่างรถคือเยอะเถอะพี่อ้อย ปกติถนนเส้นนี้จะเงียบนะครับ <laughs>
งงเหมือนกันนะ
รถเยอะคนเยอะ
เป็นวันหยุดที่คลึกครื้นมาก
ลูกค้าเยอะด้วย ครับ
ชอบใจนะคะลูกค้าชอบใจ
ชาส้ม โอ้สีสวยๆ
ตาแดง
โอ้ <laughs> อีกแล้ว วิธี YouTube <laughs> ติดนิสัยวาวด้วยเนี่ยพี่อ้อย เจออะไรนิดเจออะไรหน่อยวาวไว้ก่อน ภาพอาจจะเป็นมืดๆหน่อยนะครับ
จ้า
วันนี้อากาศ ร่มรื่นไม่มีแดดเลย
ง่ายๆคือจะมีฝนนะคะ กับเม็ดกาแฟนะคะ
เป็นไงลูกสนุกไหมลูกสนุกมากเลยขอบคุณแม่ซีครับ แม่ซีทุกคนนะครับ
กำลังดูช้างเล่นน้ำนะคะ ของช้างไปเล่นน้ำ
พี่อ้อยใส่ถุงใช่ไหม
ใส่แล้วนะคะ
เนี่ยนึกนึกว่าไม่ใส่ พอมันใส่
ใส่ อ่ะ
นี่ครับเป็นถุง ถุงกัน หน้าร้าน
เดี๋ยวถ้ากล้องเซลว่าไม่เต็มแก้ว พี่ชอบ
ลุ้นไงว่าจะเต็มไหม เอออย่างนี้หน่อยเนาะ
ตากล้องชอบแซวว่าไม่เต็มแก้ว
จริงๆก็จะเต็มอยู่พี่อ้อยใส่สอง step จะมี step แบบตักไม่เต็ม อันนี้ step ตักเต็ม
รอบนี้ อ่าเอาให้เต็มไปเลยนะคะ
อืม เต็มเต็มแบบนี้หน่อย
สาแก่ใจหรือยัง
สวย
<laughs> สาแก่ใจตากล้องแล้วใช่ไหม แต่ลูกค้าไม่อิ่มนะคะ ชาเขียวเย็นกับเม็ดกาแฟเย็นนะ
ดูบรรยากาศนะครับท้องฟ้า เหมือนฝนกำลังจะตกเลยนะ ร้านร่มเขียว สังเกตง่ายๆนะครับขับมาจะเห็นร่มสีเขียวนะครับแม้ทักทายพี่อ้อยแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้พอได้ทักทายพอหอมปากหอมคอนะครับวันหยุดนะครับพี่อ้อยยังเปิดปกตินะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับพี่อ้อยทุกคนสวัสดีครับ
ไม่บุกนะ จ้า